เฮ้ย ไก่หายว่ะ
แม่งเลี้ยงไม่เป็นที่เป็นทางปล่อยเขี่ยของซะเขาไปแล้วปลูกของกินก็ไม่ค่อยได้กินเนี่ย
ไม่ได้ทำงานอะไรเอง
ฮะ
ไม่ได้ทำงานนะ
มึงทำงานแล้วมึงจะเห็นกูอยู่ตรงนี้เลยมึงก็ถามโง่
สบายนะมึงอะแต่ละวันเนี่ย
มันก็พอๆกันนั่นแหละ
ห่วย พออะไรกูหัวหน้างานเนี่ยกูต้องตรวจสอบมึงอยู่แล้วไอ้สัส วันๆทำงานหรือเปล่าไม่ใช่เดิน เล่นนอนเล่นอยู่
มันเป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติมีหัวหน้าอย่างนี้
หาย
สั่งปุ๊บรีบเลยกูอะ ไม่รีบไปทำงานนะรีบหาที่หลบอะ
ห่วยเฮ้ย แดดแม่งร้อนเว้ยไม่รู้ไปทำอะไรดี
ทรงผมมึงนี่แม่งกูว่าน่าจะ มันเข้าห้องใจไหวเที่ย
ไอสัตว์มึงตัดให้กูมึงยังข้องใจกูอีกเหรอ ห่วยกูเนี่ยข้องใจมึง
มันตัดเท่ขนาดนี้วะ ทรงแม่งโคตรเท่จริง
เงียบก่อนบอสโทรมาครับ ฮัลโหลครับบอส ฮัลโหลครับ ครับอ๋อ ให้ถ่ายไก่ชนน่ะเหรอครับ อ๋อพอดีเลยครับบอสพอดีมี FC อ่ะ เขาขอมาเขาบอกให้รีวิวไก่ชนให้ดูหน่อยครับ ครับ ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดตัวเก่งผมเลย เดี๋ยวถ่ายให้ FC เขาดูหน่อย พอดีว่าจะออกตีกลัวโควิด พอดีเลย FC เขาอยากดูแล้วผมจัดให้เลยเดี๋ยวรีวิวตัวเก่งผมเลยตัวนี้ ถ้าไม่มีโควิดนี่ว่าจะตีสัก100,000อ่ะ ครับผมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมว่าจะไปรีวิวครับว่าจะไปเดี๋ยวไปถ่ายเขาดูก็ได้ครับครับผมครับบอสครับ หากินข้าวกันก่อนนะหาถ่ายไก่รีวิวไก่ชนให้เขาดูหน่อย
ตัวเก่งตัวเก่ง ราคาแสนไอ้สัตว์กูอุ้มเห็นอุ้มมา3-4 อาทิตย์แล้วไอ้เหี้ยต้มแดกฉัน โอ้ยตี200-300ครับพอไม่ต้องไปถึงแสนเดี๋ยวกูไปเล่นฝ่ายตรงข้ามอีกไอ้เหี้ย
Many months later.
นี่ครับ FC ครับ ที่ขอมานะครับอยากให้ผมรีวิวไก่ซุ้มไก่ชนให้ดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเก่งของผมเลยไอ้แสนรักมาครับตามผมมาครับ เฮ้ย ไก่หายว่ะ ไอ้ยันเห็นไก่ไหมอ่ะ อ้าว เฮ้ยพี่ตัดคลิปก่อนไว้แล้ว อ๋อมันออกได้เหรอวะ สูงแม่งก็ไม่ขาดนะ เฮ้ยพี่ตัดคลิปเลยตัดเลยตัดก่อน
อยากกินไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม ไก่แถวนี้มันเยอะแม่งเลี้ยงไม่เป็นที่เป็นทางปล่อยเขี่ยของซะเขาไปแล้วปลูกของกินก็ไม่ค่อยได้กินน่ะ
แช่
อุ้ยโอ้แม่เจ้า หุ้ยสา แซ่บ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 ครับพี่น้อง ทำง่ายๆแบบสไตล์ ร้อน กินคนเดียวไม่อร่อยวะนี่เดี๋ยวเอาไปให้มอสกินดีกว่าแต่ครับดูแล้วมันก็น่าจะกลัวระวงระแวงไม่
ทำอะไรมึงเอง
ต้มไก่ต้มไก่เพื่อน สุดยอดอ่ะ
เว้ยไก่กูหายดิ
มึงหาดีๆยัง
กูหาแล้ว
ไม่ต้องเครียดโอ้กินนี่กินของกูอ่ะเนี่ย นุ่ม มึงทำสุดฝีมือเลยเนี่ย
สัตว์ มันหายไปได้ไงวะ แดกลงก็บ่อยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยอย่าไปเครียดทำไมวะกินกินก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็มาเองไก่เกยอ่ะ
กลัวไก่กูตากแดดไว้อย่างดีเลยไอ้เฮียกูกะว่าเดี๋ยวจะไปตีซะหน่อยเฮ้ยเฮีย กูจะทำไงวะเนี่ย
จะบอกว่าตัวเก่งด้วยตัวที่จะบอกไปตีแสนเหรอ
แสนรักกูดิเฮีย ตัวแสนรักกูเลยนั่นแหละ แล้วกูไปเดินตามหาแม่งไม่เห็นด้วย
เอากินกินกินมึงกินหน่อยดิกูไม่ได้แกล้งมึงหรอก
ไก่มึงซื้อมาแล้วเนี่ย
เออ นุ่ม <laughs> นุ่มดีนุ่มดีเจอฝีมือกูอ่ะเป็นไงอ่ะ อร่อยดียังอีกยังไม่วางช้อนให้กูอีก โอ้ย
อร่อยนะ
อร่อยไหม
แต่กูยังคิดไม่ออกกูจะไปตามหาไก่ตรงไหนวะเนี่ย
มึงไปหาดูใหม่ดิไปหาดูดีมันไปปี้ตัวมงตัวเมียหรือเปล่า
มันจะไปปี้ตัวเมียได้ไงไก่กูขังเลี้ยงไว้
เอาละ กูก็ไม่รู้เว้ย
ไม่รู้ใครจังไรไปเปิดออกมาเปล่า
กินไปเถอะไม่ต้องไปเครียดมากกับมึงกูเห็นหน้ามึงเครียดแล้วกูแม่งอยากจะร้องไห้ว่ะ กูน่าสงสารจริงไก่หายนี่กับยิ่งกว่าลูกเมียหายอีกอ่ะ
เมียกูไม่ ซีเรียสหรอก เมียกูเนี่ย กูจะไล่มันหนีเมื่อไหร่ก็ได้
นี่
แต่ไก่อะ
แหม ไอ้สัตว์หล่อหล่อเลือกได้
ไก่ตัวนี้โหเหี้ยกูรักยิ่งกว่าเมียอีกนะ อันนี้มึงทำเองเหรอ
เออสุดฝีมือกูเลย นุ่มมากฝีมือกูนี่สุดยอดแล้ว
มึงไปเอาไก่ไหนมาต้มเนี่ย
เฮ้ยไก่นี่เยอะแยะเว้ย เพียภาพไก่อะ หาที่ไหนก็หาได้หรอกครับเดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่าครับใครชอบนี้คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนมันที่ไหนม่วนที่ไหนคอยติดตามครับผม เดี๋ยววันนี้แม่งเครียดเรื่องไก่เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมันเครียดเรื่องเมียมันทิ้ง นุ่มเลยสัตว์แดกนุ่มเลย
แล้วแบบ เอา